สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์มาเจอกันอีกคลิปคลิปหนึ่ง ในรายวิชาระบบควบคุมเครื่องยนต์ดีเซลด้วยอิเล็กทรอนิกส์ครับนักเรียน อ่ะวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของระบบประจุอากาศอยู่นะครับ ตัวระบบประจุอากาศนั้น ในการปฏิบัติครูยกตัวอย่างของ Isuzu ครับผม เป็นระบบควบคุมนะครับ การไหลเข้าของ ไอ ดี ในท่อ ไอ ดี นะฮะมันเป็น solenoid ตัวหนึ่งครับตามวงจรเรียกว่า swirl control solenoid valve นะครับถ้าเป็นวงจรมัน Toyota Isuzu ไม่เหมือนกันนะครับ การควบคุมเพราะฉะนั้นเราต้องเปิด wiring diagram นะครับตัว Isuzu นั้นนะครับจะมีไฟบวกมารอที่ solenoid แล้วก็กล่องเครื่องยนต์สั่งปล่อยกาวมาเพื่อควบคุม แต่ Toyota ถ้าเราดูวงจรไปแล้วนะครับ มันจะเอากาวลงที่โครงแล้วก็เอาไฟบวกจากกล่อง มันก็แล้วแต่เขาจะออกแบบ มันไม่บวกก็ลบอะครับนักเรียน ทีนี้รูปลั๊กก็เราเรียนไปในภาคทฤษฎีแล้วนะฮะ อันนี้ครูเอาตัวยกภาคทฤษฎีมาเพื่อที่จะเข้ามาสู่การปฏิบัติ มาอธิบายหลักการทำงานของมัน อ่ะมาดูของจริงกันครับ ของจริงเนี่ยมันไม่ได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับนักเรียน ครูสุขสันต์น่ะให้นักเรียนที่เทคนิคพิจิตรเนี่ยเขาลื้อออกมาเพื่อง่ายในการถ่ายทำและเข้าถึงและมองเห็น จริง ๆ แล้วเนี่ยท่อไอดีมันประกอบเข้าไปอยู่ในตัวรถอยู่ข้างล่าง solenoid ตัวนี้ก็อยู่ข้างล่าง มันเข้าถึงยากนักเรียน แต่นักเรียนเป็นช่าง นักเรียนต้องเข้าถึงได้นะครับ การตรวจของมันน่ะมันไม่มีอะไรครับนักเรียน ถ้านักเรียนวัดตัว solenoid เนี่ยนะครับ ความต้านทานมันมีอยู่เท่าไหร่ มันก็ไม่ขาด แต่ตัวมันไม่ได้เสีย ส่วนมากที่มันเสียไม่ขาดหรอกครับนักเรียนคือมันไม่ทำงาน มันไม่ทำงานตรงไหนนักเรียน ปล่อยไฟเข้าไป มันก็ไม่ดูด เงียบ อาจจะมีกลไกค้าง แต่ตอนนี้นักเรียนเรามาดูหลักการทำงานมันฝั่งนี้ก่อนครับนักเรียน มันจะต่อระบบท่อทางสูญญากาศนะครับ วิ่งผ่านตัวมัน มันทำงานยังไงเดี๋ยวครูจะบายพาสให้อธิบายให้นักเรียนดูนะครับ เมื่อขณะที่เครื่องเร่งมันก็จะเปิดไว้นะครับ ติดเครื่องยนต์ปั๊บพอเดินเบามาดูกลไกฝั่งนี้ครับนักเรียน ครูจะเอาตัวปั๊มสูญญากาศต่อเข้าระบบนะครับ พอต่อเข้าไปปั๊บดูกลไกฝั่งนี้นะฮะ เมื่อเกิดสูญญากาศเครื่องยนต์ติดนะครับ มันจะดึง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 เห็นไหมฮะ มันจะทำงานครับนี่เห็นไหมครับ มันทำงาน แต่ว่าตัว solenoid ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวควบคุมปล่อยมากปล่อยน้อย เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันปล่อย ตอนนี้ครูบายพาสตรงให้นักเรียนรู้ว่ามันทำงานยังไงเมื่อมีสูญญากาศเห็นไหมครับ เมื่อมีสูญญากาศปั๊บเห็นไหมฮะ มันก็ทำงานปึ๊ดอ่ะมาดูด้านหน้านักเรียน เมื่อมีสูญญากาศลิ้นเป็นยังไง ในขณะที่ติดเครื่องเดินเบาหรือในรอบต่ำนะครับ เนี่ยดูลิ้นนะฮะ ลิ้นประจุอากาศเนี่ยมันจะมีสอง สองรูนะครับ รูหนึ่งเนี่ยเปิดไว้ตลอดตามแกนเข้าไปแต่ละสูบแต่เมื่อเครื่องยนต์ติดเครื่องอยู่รอบเดินเบานะครับปุ๊บลิ้นนี้มันจะปิดอย่างนี้ครับ solenoid มันสั่งทำงานปิดไว้ ให้อากาศเข้าแค่นี้พอ หนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้พอครับไม่ต้องไปเข้าเยอะ เพราะว่ารอบเดินเบามันก็คงจะเข้าอยู่แค่นี้นะครับแล้วมันจะทำตามแปรผันตามความต้องการของเครื่องยนต์โดยการนะครับ ค่อยๆปล่อยออกเห็นไหมฮะติดเครื่องก็ปิดไว้ แล้วก็เวลารอบเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ปล่อยออกเปิดปิดตาม แรงดูดสัญญาณที่ส่งออกมามันก็จะหรี่ solenoid นะครับมันไม่ on off on off นะที่ครูทำนี่คือ on อันนี้ off ปิดไว้เดินเบาปิดสนิทเลยแต่เวลาเร่งสุดปึ๊ดเห็นไหมฮะมันก็ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดอากาศเสริมจนเปิดสูงสุด ตัว solenoid ไม่ได้ on off on off มันทำงานเป็น pulse width ครับผมมันก็จะปล่อยให้เกิดอาการหรี่ได้แบบนี้ครับเห็นไหมฮะหรี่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 จนตอนนี้เครื่องเดินเบานะครับหรือรอบต่ำๆพอรอบสูงขึ้นเริ่มเปิดไปจนเปิดสนิท การทำงานของมันโดยอาศัย vacuum ตอนนี้ครูต่อตรงครับไม่ได้ผ่าน solenoid นะครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยมันทำงานอย่างนี้นักเรียนง่ายๆส่วนมากที่มันเสียมันจะติดขัดบริเวณกลไกนะครับแล้วพวกเขม่าจากระบบบำบัดไอเสียที่เรียกว่า อี จี อาร์ เนี่ยมันก็เข้ามามันมาขัดมาติดขัด ไอ้โค้ด พี สองพันแปด เนี่ยตัวดีแหละตัวนี้แหละนักเรียนต้องเอามาตรวจเช็คให้ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาตรวจเช็คยังไงอันนี้คือการตรวจเช็คโดยใช้ vacuum ดึงตรงนะครับดูกลไกการทำงานมันต้องปกติครับนักเรียน อันนี้เอา vacuum ดึงตรงดูกลไกการทำงานของชุด vacuum มันต้องทำงานตรงแต่ทีนี้การควบคุมทางไฟฟ้าล่ะเราจะเช็คยังไงเช็คอย่างนี้ครับนักเรียน เอาไฟครับนักเรียน ไฟสิบสองโวลต์ป้อนเลยครับ ป้อนได้นะครับครูป้อนมันก็ยังใหม่ๆไม่ต้องไปสร้างพันวิทย์หรอกครับเอาไฟสิบสองโวลต์ป้อนเลยครับ เมื่อถ้าเรายังไม่ป้อนไฟนะครับถึงเราจะ ทำการ สร้าง vacuum เหมือนเครื่องยนต์ติดครับปุ๊บมี vacuum อยู่แล้วเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ กลไกมันก็ไม่ยอมทำงานเพราะว่านี่เปรียบเสมือนกล่องยังไม่ได้สั่งปล่อยไฟไปแต่เมื่อกล่องสั่งปล่อยไฟมาดูนะฮะครูจะเปิดสวิตช์ปล่อยไฟปั๊บปื๊ดเห็นไหมฮะ มันก็เริ่ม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 ปิดเห็นไหมฮะ solenoid ตัวนี้ถ้าทำงานแบบนี้เมื่อปล่อยไฟเข้านะครับปื๊ดนะครับดูนะฮะ การทดสอบคือ เปิดไฟเข้า solenoid solenoid มีเสียงดูดมันต้องต่อท่อของสูญญากาศให้ทำการปั๊มดูดได้นี่คือทำงานปกติครับนักเรียนแต่ถ้าป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับปุ๊บ ป้อนไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วกด สูญญากาศไม่มีทางดูดอันที่หนึ่งตัว solenoid ติดขัด ตัน ไม่ปล่อยไฟทำงานนะครับ เราต้องตรวจเช็ค solenoid อย่างนี้นะครับโดยการป้อนไฟเข้าแล้วใช้ vacuum ปากเราดูดบางครั้งก็แทบแย่ต้องหาตัวนี้ตัวไม่กี่บาทครับถ้าไม่มีต้องติดเครื่องเช็คแล้วชักเข้าชักออกดูครับดูอาการเปลี่ยนแปลงของมาตรวัดการไหลของอากาศนะครับ หลักการง่ายๆนักเรียนป้อนไฟเข้าไปเลยครับบวกลบเข้าที่ solenoid นะครับจากนั้นก็ทำการเอาปั๊มต่อเข้านะครับเห็นไหมครับมันจะดูดตาม ผ่อนอากาศปั๊บเปิดตามอันนี้ป้อนไฟเข้านะครับ เปิดตามนะครับ ดูดปุ๊บปิดนะครับ ปล่อยอากาศเปิด ดูดปุ๊บปิด ปล่อยอากาศเปิดนะครับ แต่ถ้าเวลาเราไม่ป้อนไฟมันต้องไม่ทำงาน ถ้าทำงานเมื่อไหร่ก็ผิดปกติอีกครับ เห็นไหมฮะ ปั๊มยังไงก็ไม่ดูด เพราะว่า solenoid มันไม่ยอมปล่อยแรงดูดให้ผ่าน หลักการมันง่ายๆฮะนักเรียน บางรุ่นจะใช้ step motor ควบคุมครับ มีความแม่นยำสูงกว่าในรถบางรุ่นนะครับ อาจจะไปเจอในพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู พวก Benz หรืออีกหลายๆยี่ห้อ ไม่ใช้ vacuum ครับ ใช้มอเตอร์ขับเลยครับ เขาเรียกว่าการควบคุมการประจุอากาศในรอบให้ตรงตามความต้องการของเครื่องยนต์ ถ้าลิ้นพวกนี้มันทำงานผิดปกติมีผลกับอัตราเร่งครับ แล้วโค้ดดีดด้วย สองพันแปด เนี่ยเห็นได้ชัดเจน โค้ด สองพันแปด ไม่ใช่แค่ Air โฟร์ เสียนะครับ มันตรวจจับการเข้าของอากาศได้ผิดปกติ มันก็ดีดโค้ดนี้ และส่วนมากมันก็จะเกิดจากการติดขัดของกลไกของท่อ อย่าลืมนะครับ อยากจะเรียนละเอียด อยากจะเรียนลึกเข้าห้องเรียนครับ ที่เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์มี สี่ วิชาให้เลือกเลย วิชาไฟฟ้ายานยนต์ วิชาระบบเครื่องยนต์ควบคุมแก๊สโซลีนด้วยอิเล็กทรอนิกส์ วิชาระบบเครื่องยนต์ดีเซลด้วยอิเล็กทรอนิกส์ และวิชาวิเคราะห์ยานยนต์ มีเยอะแยะให้เลือกนะครับ ติดตามใน Facebook เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ ติดตามใน YouTube Channel เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ เรียนได้ทุกที่ แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ